สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ สำหรับ EP นี้เราจะมาศึกษากันในหัวข้อเลนส์เว้าแล้วก็เลนส์นูน แต่ก่อนที่จะไปศึกษาเนื้อหาเนี่ยเรามาทบทวนเนื้อหาของคลิปวิดีโอที่แล้วกันดีกว่านะคะ คลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยครูได้กล่าวถึงการหักเหของแสงนะคะ ซึ่งการหักเหเนี่ยมันก็จะเกิดจากการที่แสงเนี่ยเดินทางจากตัวกลางหนึ่งไปยังสู่อีกตัวกลางหนึ่งซึ่ง เมื่อแสงเนี่ยเดินทางผ่านตัวกลางต่างชนิดกันเนี่ยอัตราเร็วของแสงในตัวกลางแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ก็จะส่งผลให้แสงเนี่ยเกิดการหักเหนะคะ ถ้าเป็นตัวกลางที่เป็นตัวกลางโปร่งๆเนี่ยแสงก็จะเดินทางได้เร็วนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวกลางที่เป็นตัวกลางทึบๆเนี่ยแสงก็จะเดินทางได้ช้านะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการนำหลักการหักเหเนี่ยค่ะมาอธิบายการเกิดภาพจากเลนส์นะคะ เรามาดูกันว่าเลนส์เนี่ยคืออะไรนะคะ เลนส์เนี่ยมันก็จัดเป็นตัวกลางชนิดหนึ่งค่ะที่เป็นตัวกลางโปร่งใสเนาะตรงนี้เป็นตัวกลางโปร่งใส ซึ่งตัวกลางโปร่งใสเนี่ยหมายความว่าแสงเนี่ยสามารถเดินทางผ่านตัวกลางเนี่ยได้เกือบ 100% เลยนะคะ แล้วก็ เลนส์เนี่ยจะเป็นตัวกลางที่ใช้เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงให้เป็นไปตามความต้องการนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเลนส์จะทำมาจากวัสดุประเภทแก้วหรือว่าพลาสติกนะคะ ซึ่งเลนส์ก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือ ชนิดแรกค่ะเป็นเลนส์นูนนะคะ ลักษณะของเลนส์นูนเนี่ยก็จะมี ความปล่องออกมาตรงกลางปล่องออกมาตรงกลางแบบนี้นะคะ ส่วนอีกชนิดหนึ่งนะคะก็คือเลนส์เว้านะคะ ลักษณะของเลนส์เว้าเห็นชัดเจนเลยก็คือ เขาจะส่วนกลางของเลนส์เนี่ยมันก็จะเว้าไปนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนบนกับส่วนล่างเนี่ยก็จะหนากว่าส่วนที่อยู่ตรงกลางเลนส์นะคะ นี่ก็คือประเภทของเลนส์นะคะ ซึ่งเลนส์นูนกับเลนส์เว้าเนี่ยนะคะเขาก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันนะคะ ถ้าดูจากภาพเด็กๆดูจากภาพ สมบัติของเลนส์นูนนะคะ น่าจะเป็นสมบัติการรวมแสงหรือกระจายแสงดูจากภาพ นะคะ แสงที่มาเนี่ยก็คือเป็นเส้นตรงนะคะ แต่ถ้าผ่านเลนส์ปุ๊บแสงมันรวบเข้าหากันตรงนี้ก็จะเป็นสมบัติการ รวมแสงนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นเลนส์เว้านะคะ ดู แสงเดินทางเป็นเส้นตรงมาเหมือนกันนะคะ มาผ่านเลนส์เว้าปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น แสงเนี่ยเกิดการกระจายนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็สามารถสรุปสมบัติของเลนส์ได้ว่าถ้าเป็นเลนส์นูนนะคะ จะเป็นสมบัติของการรวมแสงนะคะ แต่ถ้าเป็นเลนส์เว้านะคะ สมบัติก็จะเป็นการกระจายแสงนั่นเองค่ะ สำหรับส่วนประกอบของเลนส์นะคะ ก็จะคล้ายๆกับของกระจกเลย เริ่มต้นที่จุด C นะคะ ก็คือเป็นจุดศูนย์กลางความโค้งของเลนส์นะตรงนี้ถ้าเราวัดจากจุด C เนี่ยมาถึงจุดกึ่งกลางของเลนส์เนี่ยเราก็จะเรียกว่ารัศมีความโค้ง แต่ถ้าเป็นจุด F นะคะ ก็คือเป็นจุดโฟกัสของเลนส์ถ้าเราวัดจากจุด F เนี่ยมาที่จุดกึ่งกลางของเลนส์เนี่ยเราก็จะเรียกมันว่าระยะโฟกัสค่ะ แล้วก็ส่วนตรงกลางตรงนี้กลางสุดเลยนะคะ จุด O เราจะเรียกมันว่าจุดกึ่งกลางเลนส์นั่นเองนะคะ ซึ่งทุกๆอย่างเนี่ยก็จะอยู่บนแกนนะคะ เป็นเส้นตรงตรงนี้เรียกว่าแกนมุขสำคัญค่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูวิดีโอนะคะ การเขียนภาพที่เกิดจากเลนส์นูนนะคะ ว่าการเขียนภาพเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ภาพที่ออกมาจะมีลักษณะแบบไหนบ้าง เราไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
วาดภาพวัตถุในแนวตั้งบนแกนมุขสำคัญ ลากรังสีเส้นหนึ่งจากวัตถุให้ตกกระทบแนวเส้นกึ่งกลางเลน โดยขนานกับแกนมุขสำคัญ รังสีหักเหจะผ่านจุดโฟกัส ลากเส้นรังสีอีกเส้นหนึ่งจากวัตถุให้ตกกระทบเลน โดยผ่านจุดกึ่งกลางเลน แนวรังสีหักเหจะไม่เปลี่ยนทิศทาง จุดที่รังสีหักเหทั้งสองเส้นตัดกัน คือตำแหน่งของภาพ เมื่อวัตถุอยู่ตำแหน่งนี้ภาพที่เกิดขึ้น เกิดจากรังสีหักเหของแสงตัดกันจริง จะเป็นภาพจริงหัวกลับสามารถเกิดบนฉากได้
จากวิดีโอนะคะ การเขียนภาพที่เกิดจากเลนส์นูนเนี่ยก็จะเริ่มจากรังสีเส้นแรกเนี่ยลากจากตรงหัววัตถุนะคะ มาตกกระทบที่เลนส์นะคะ แล้วผ่านจากเลนส์เนี่ยหักเหเข้าไปในเลนส์นะคะ ผ่านที่จุด F นะคะ เส้นที่2ก็จะเกิดจากหัววัตถุเหมือนกันนะคะ แต่พุ่งตรงมาตัดที่จุดกึ่งกลางเลนส์แล้วก็ ลงมาตัดที่รังสีเส้นเดิมนะคะ ตรงจุดตัดของ รังสีทั้งสองเส้นเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เกิดภาพนะคะ จากภาพในหน้าเนี่ยค่ะ เด็กๆก็จะสังเกตเห็นว่าภาพที่เกิดจากเลนส์นูนเนี่ยมันก็จะเกิดได้หลากหลายรูปแบบเลยขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยวางวัตถุไว้ที่ตำแหน่งไหนนะคะ ถ้าเราวางวัตถุไว้ไกลๆนะคะ ภาพที่เกิดขึ้นก็จะเป็นภาพหัวกลับขนาดเล็กนะคะ แต่ถ้าเราเขถิบวัตถุมาสักนิดนึงนะคะ ภาพที่เกิดขึ้นก็จะเป็นภาพหัวกลับแล้วก็ขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเราวางวัตถุไว้ชิดเลนส์เลยค่ะ ภาพที่เกิดขึ้นก็จะเป็นภาพ ขนาดใหญ่ นะคะ ใหญ่มากเลยแล้วก็เป็นภาพหัวตั้งนั่นเองนะคะ สรุปนะคะภาพที่เกิดจากเลนส์นูนเนี่ยก็จะมีลักษณะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับระยะของวัตถุที่เราวางไว้นะคะแล้วก็เราก็จะสามารถนำเลนส์นูนเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับการทำงานของทัศนอุปกรณ์หลากหลายอย่างเช่นแว่นขยายกับแว่นสายตาได้นะคะ มาดูอันแรกเลยแว่นขยายค่ะแว่นขยายที่เราใช้เนี่ยมันก็จะทำจากเลนส์นูนเนาะสามารถขยายภาพให้มันใหญ่กว่าวัตถุจริงได้นะคะแต่เวลาวางเนี่ยก็ต้องวางวัตถุไว้ไกลกว่าความยาวโฟกัสนะคะ ภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นภาพเสมือนที่เป็นภาพหัวตั้งแล้วก็ขนาดใหญ่กว่าวัตถุนั่นเองนะคะ อีกอันนึงที่เราใช้นะคะก็คือใช้ไปทำเลนส์แว่นสำหรับผู้ที่มีสายตายาวนะคะ ผู้ที่มีสายตายาวเนี่ยนะคะก็คือเป็นผู้ที่จุดเกิดภาพเนี่ยไปตกอยู่ที่ หลังจอตานะ เลยจอตามานะคะดังนั้นเนี่ยผู้สูงอายุที่มีอายุมากๆเนี่ยนะคะเวลาเขามองวัตถุนะเขาก็จะ ยืดวัตถุมาแบบไกลนะคะเพื่อทำให้ภาพเนี่ยมันตกตรงพอดีกับจอตานะคะ แต่ถ้าเราใช้เลนส์ที่เป็นเลนส์นูนเข้าไปเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยเลนส์นูนจะทำหน้าที่รวมแสงนะคะแล้วก็ให้ตกอยู่ที่จอตาพอดีค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวครูจะให้เด็กๆดูวิดีโอการเขียนภาพที่เกิดจากเลนส์เว้าไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
สำหรับเลนส์เว้า วาดภาพวัตถุในแนวตั้ง บนแกนมุมสำคัญ ลากรังสีเส้นหนึ่งจากวัตถุให้ตกกระทบแนวเส้นกึ่งกลางเลน โดยขนานกับแกนมุมสำคัญ รังสีจะกระจายออกโดยแนวของรังสีหักเหผ่านจุดโฟกัส ลากเส้นรังสีอีกเส้นหนึ่งจากวัตถุให้ตกกระทบเลน ด้วยผ่านจุดกึ่งกลางเลน แนวรังสีหักเหจะไม่เปลี่ยนทิศทาง ลากต่อแนวรังสีหักเหทั้งสองเส้นด้วยเส้นประให้ตัดกัน จุดที่รังสีหักเหเสมือนว่าตัดกัน คือตำแหน่งของภาพเสมือน เมื่อวัตถุอยู่ตำแหน่งนี้ ภาพที่เกิดขึ้นเกิดจากการต่อแนวรังสีหักเหไปด้านหน้าเลนแล้วตัดกัน จึงเป็นภาพเสมือนมีลักษณะเป็นภาพหัวตั้ง ขนาดเล็กกว่าวัตถุ
โอเค จากวิดีโอที่ดูไปเมื่อสักครู่นี้ การเกิดภาพจากเลนส์เว้าเนี่ยก็จะเกิดจากรังสี2เส้นเหมือนกัน เส้นแรกเนี่ยก็จะเริ่มจากหัวของวัตถุมาตกกระทบที่เลนส์นะคะ ในส่วนของเลนส์เว้าเนี่ยเขาจะทำหน้าที่กระจายแสงเนาะ เพราะฉะนั้นรังสีที่หักเหออกไปเนี่ยก็จะกระจายออก จากนั้นเราก็จะต่อ ตัวรังสีที่เป็นรังสีหักเหเนี่ยมาทางด้านหลังด้วยเส้นประนะคะ เส้นที่2ก็จะลากจากหัวของลูกศรเหมือนกันผ่านที่จุดกึ่งกลางของเลนส์นะคะ เราก็จะเจอจุดตัดระหว่างรังสีเสมือนกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นจุดที่เกิดภาพ ซึ่งไม่ว่าเราเนี่ยจะวางวัตถุไว้ที่ตำแหน่งไหนก็ตาม ภาพที่เกิดจากเลนส์เว้าเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเพียงชนิดเดียวก็คือจะเป็นภาพเสมือนหัวตั้งนะคะ แล้วก็ขนาดเล็กกว่าวัตถุ โดยเราก็จะนำเลนส์ที่เป็นเลนส์เว้านะคะ มาประยุกต์ใช้กับการทำแว่นตาสำหรับผู้ที่มีสายตาสั้นเนาะทีนี้ผู้ที่มีสายตาสั้นเนี่ยความผิดปกติก็คือแสงที่ตัดแล้วก็ทำให้เกิดภาพเนี่ยจะตกอยู่ก่อนจอตา อยู่ก่อนจอตานะคะดังนั้นเนี่ยทำให้แบบมองภาพไม่ค่อยชัดนะคะ เวลาคนมองเนี่ยก็จะ ต้องแบบมองใกล้ๆนะคะเอาวัตถุเข้ามาใกล้ๆเพื่อทำให้ภาพที่รับเนี่ยไปตกอยู่ที่จอตาพอดีแต่ถ้าเราไม่มองใกล้ๆค่ะเราก็จะใส่เลนส์ที่เป็นเลนส์เว้าเนี่ยในการช่วยก็จะทำให้แสงเนี่ยหักเหไปตกอยู่ที่จอตาพอดีค่ะ สรุปความรู้ที่ได้จากวันนี้นะคะข้อแรกเลนส์นูนมีคุณสมบัติในการรวมแสงซึ่งภาพที่ได้จากเลนส์นูนเนี่ยจะมีลักษณะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยวางวัตถุไว้ที่ไหนนะคะหรือว่าขึ้นอยู่กับระยะของวัตถุนั่นเอง เลนส์นูนเนี่ยจะใช้ในการทำแว่นขยายแล้วก็แว่นสำหรับคนสายตายาวส่วนเลนส์เว้าค่ะจะทำหน้าที่กระจายแสงนะคะภาพที่เกิดขึ้นก็จะเป็นภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุนะคะซึ่งเกิดเพียงชนิดเดียวเท่านั้นและเลนส์เว้าเนี่ยก็จะใช้ทำแว่นสำหรับคนสายตาสั้นค่ะ